หัวปลาที่สุกอน
สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่องสายป่ายาวไปยาวไปนะครับ เมื่อนี้เพิ่นมาเยี่ยมยามคอกควายปริญญา แอบถ่ายมันจักหน่อยพี่น้องครับ วิถีวิถี เฮ็ดหยังแล้วครับ
ต้มปลาครับ
สายป่ายาวไป
สวัสดีครับผม
<laughs> ต้มปลา
ต้มปลาครับพี่น้องครับ
ต้มปลาข้อใหญ่
ครับ
เมนูเช้านี้บรรยากาศคอกควายปริญญา เพิ่นออกจากป่ามาเพิ่นมี เพิ่นมีของมาตอน เขาเอิ้นเขาเอิ้นหอยหยังเนาะนี่เนาะ
หอมครับผม
หอยหอมครับพี่น้องครับ สิมีเมนูต้มปลาช่อน แล้วก็หอยหอมหอยหอมนี่เมนูใดเนาะเมนูเขากินแนวใด
ได้เบิดครับผม
ได้เบิดเนาะ
ต้มก็ได้ที่อันนี้ก็แซ่บเบิดครับ
เออ ครับหอยหอมแบ่งปันมาจากปลานี่แหละครับข้างให้ข้างหน้า
ปลาย่างครับผังปลาย่าง
ข้างมายาง ธรรมชาติอยู่น้ำกัน
ธรรมศาสตร์อีหลีครับผม
บรรยากาศคอกควายปริญญาครับพี่น้องครับ กำลังสิ เฮ็ด อาหารเช้าสู่กันกิน ตามวิถีบ้านนอกเฮา ลูกข้าวเหนียว
ปลา
ปาดว่าช่อนคือไข่เนาะ
มีไข่พร้อมไหมนี่อ่ะ โอ้แน่นอนเลยนี่ นี่บ่ทันได้ใส่บ่ทันได้ปรุงเลยนี่แค่อันนี้ซื่อๆนี่
แม่นบ่
ครับผม
มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดสูตรต้มปลาช่อนสามแผ่นดินเพิ่นว่า
แม่นครับถูกต้องครับผม
<laughs> เป็นแนวใดเนาะสูตรสามแผ่นดินนี่ไหม
ตามวิธีเลยครับ
เออ สูตรสามแผ่นดิน อ้าว พี่น้องทั้งบ้านทั้งไก่ทั้งไก่ได้กับข้าวหยังเนาะข้าวเช้าครับ สายปลาเฮาก็กินแบบบ้านๆ คนบ้านๆอยู่กับดอนไร่ดอนนาไปละ ฝากพี่น้อง กดติดตามซับซับตะไคร้ข่าใส่ลงไป
ใส่เบิดเลยครับ
ในช่องสายป่ายาวไปยาวไป <laughs> เพื่อนกับบ่ยากครับพี่น้องครับ นี่ ข้างกอไผ่เฮา ข้างคอกควายปริญญาเฮาพูนสวนป่า บ่อึดเฟื่อนใส่
มีแนวสิกินบ่ครับ
เฟื่อนก็ง่ายๆบ่ต้องใส่ไตแก๊สเตาแก๊ส
หอมแขกโลละห้าสิบ
ใส่เตาแก๊สก็ บ่ธรรมดาเด้แพงได้คุมื้อเนี่ย
ร้อยบาท
แม่นครับผม
เออ
หรือว่าท่านใดที่มีโทรศัพท์เก่าโทรศัพท์พัง
ผมนี่ก็เพิ่นปลูกอยู่เฮียนหลังใหญ่เพิ่น
แท็บเล็ตเก่าแท็บเล็ตพัง
เออ
นำมาแลกพริกแห้งหอมแดงกระเทียมกันได้นะครับ
ก็เลย ลักเอาของเพิ่นมานะครับมาเยี่ยมยามเพิ่น
เอาโทรศัพท์เก่าแรกพริกแห้งหอมกระเทียมครับพี่น้อง
ด้านหน้าด้านในครับสนจิตสนใจอยากได้พริกแห้งหอมแดงกระเทียมนะครับ หอมแขกโลละห้าสิบบาทสองกิโลหนึ่งร้อยบาท สนจิตสนใจอยากได้พริกแห้งหอมแดงกระเทียมนะครับ หอมแขกโลละห้าสิบบาทสองกิโลหนึ่ง
โลละห้าสิบบาท หรือว่าเอาโทรศัพท์เก่ามาแลกก็ได้ว่าซั่นว่า <laughs> อ้าวพี่น้องหากินหลายรูปแบบสู่สู่สุผู้สุคน สายป่ายาวไปเป็นกำลังใจให้พี่น้องครับ สวัสดีครับพ้อกันคลิปมาหน้าครับ
ขอบคุณครับ